สวัสดีครับ ผมชื่อพันธ์ณพัฒน์ รัตนพิเศษ อยู่คณะเศรษฐศาสตร์สาขาธุรกิจการเกษตร เป็นนิสิตสหกิจรุ่นที่ 41 ครับ โดยผมได้มีโอกาสได้เข้าไปร่วมทำงานกับศูนย์ประเมินผลสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ส่วนวิชาการและนวัตกรรมการประเมินผล โดยวันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอผลที่ได้จากการทำสหกิจศึกษาครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคณะอาจารย์มารู้จักกับสถานที่กันก่อนนะครับ ดูจากแผนที่ก็จะเห็นได้ว่าสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับคณะเศรษฐศาสตร์เรานี่เองครับ ซึ่งอาคารจะอยู่ตรงข้ามกับอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์นะครับ มองจากแผนที่อาจจะไม่เห็นภาพกันนะครับ ผมจะพาคณะอาจารย์เนี่ยไปสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรด้วยกันนะครับ อย่างแรกเราก็ข้ามทางม้าลายที่หน้าคณะนะครับ และเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ เดินตรงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอกับอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์นะครับ ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็จะอยู่ตรงข้ามเลยครับ นี่ครับ แล้วเราก็เห็นอาคารแล้วเราก็เดินเข้าไปครับ ซึ่งอาคารจะอยู่ตรงนี้เองนะครับ โดยผมก็ได้มาอยู่ที่ส่วนวิชาการและนวัตกรรมการประเมินผลครับ ทางศูนย์ประเมินผลเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการติดตามและประเมินผลโครงการต่างๆนะครับ ว่าโครงการนั้นน่ะได้บรรลุผลลัพธ์ช่วยเหลือเกษตรกรมากน้อยเพียงใด และโครงการนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่ครับ งานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ผมก็ได้รับหน้าที่อยู่ 5 อย่างหลักๆ ก็คือ การศึกษาวิธีการติดตามและประเมินผลนะครับ ผมก็ได้ศึกษาตั้งแต่การเขียนโครงร่างการประเมินผลจนถึงการเขียนรายงานนะครับ เช่นการกำหนดตัวชี้วัดในการประเมินผลของโครงการนะครับ และการใช้ SPSS ในการประเมินผลครับ และอย่างที่ 2 ก็คือการทำ Systematic Review นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าที่หลักของผมเลยนะครับ และรายละเอียดผมจะมาพูดในหัวข้อที่ผมศึกษาภายหลังครับ และ 3 ก็คือการเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัตินะครับ เช่นการใช้โมเดลเชิงตรรกะนะครับ เพื่อนำมาใช้ในการประเมินผลครับ และ 4 ก็คือเป็นผู้ช่วยในการพัฒนาและทดสอบระบบ e-learning ครับ และ 5 คือเป็นผู้ช่วยในการจัดและทำรายงานสรุปวาระการประชุมคณะกรรมการพิจารณาโครงการวิจัยนะครับ และ Unit School ครับ ทักษะที่ได้รับจากการทำสหกิจศึกษานะครับ อย่างแรกก็คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับการติดตามและประเมินผลของโครงการครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติ เช่นโปรแกรม SPSS และโปรแกรม Stata ครับ ได้รับทักษะในการสืบค้นข้อมูลนะครับ และ Search Strategy ในการค้นหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับ และได้รับทักษะในการทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบหรือ systematic review ครับ ได้รับทักษะในการปฏิบัติจริงร่วมกับผู้อื่นครับ อุปสรรคในการทำงานก็จะมีดังนี้นะครับ การปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ปฏิบัติงาน เนื่องจากยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานนะครับ และ 2 ก็คือไม่มีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับการติดตามและประเมินผลเลยนะครับ ทำให้ต้องเรียนรู้ใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ หัวข้อที่ทำการศึกษานะครับ จะเป็นการวัดและปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรนะครับ ด้วยวิธีการทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเพียงสรุปคร่าวๆจากงานวิจัยที่ผมได้ทำนะครับ สำหรับอาจารย์หรือผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถสแกนมุมขวาบนนะครับ เพื่อเข้าไปอ่านงานวิจัยฉบับเต็มได้ครับ อันดับแรกนะครับ เราจะทำความรู้จักกับ Systematic Review ก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรและต่างจาก Literature Review ยังไง ซึ่งในตอนแรกที่ผมได้รับหน้าที่ในการทำ Systematic Review มาเนี่ย ผมก็ไม่ทราบและไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามันคืออะไร เหมือนกับทบทวนวรรณกรรมบท 2 ของปัญหาพิเศษไหม ซึ่ง Systematic Review เนี่ยเป็นวิธีที่ใช้ในการรวบรวมและเรียบเรียงความรู้ในการสืบค้นข้อมูลนะครับ มีการสร้างคำถามที่ต้องการจะทราบและมีกระบวนการสืบค้นที่ชัดเจนครับ มีการเก็บ record ในการสืบค้นข้อมูล และนำข้อมูลที่ได้มาเนี่ยนำมาสังเคราะห์ใหม่นะครับ เหมือนกับเราค่อยๆนำด้ายเส้นเล็กๆเนี่ยมาค่อยๆถักๆแล้วทบให้เป็นเชือกที่มีความเข้มแข็งและแข็งแรงนะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ ในปี 2564 นะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินโครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตรนะครับ ต่อมานะครับในปี 2565 นะครับ ศูนย์ประเมินผลและสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร โดยส่วนวิชาการและนวัตกรรมการประเมินผลนะครับ ได้ดำเนินการประเมินผลโครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตรครับ โดยต่อมานะครับในปี 2566 นะครับ การทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบในครั้งนี้เนี่ยจะสามารถช่วยสนับสนุนและเป็นประโยชน์แก่การประเมินผลโครงการในการกำหนดตัวชี้วัดนะครับ ในการประเมินผลของโครงการครับ วัตถุประสงค์นะครับ มี 2 ข้อด้วยกันก็คือ 1 เพื่อศึกษาตัวแปรในการวัดระดับความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรครับ 2 เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีความสัมพันธ์ต่อความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรครับ ต่อมานะครับจะมีข้อจำกัดในการศึกษานะครับ โดยในครั้งนี้เนี่ยผมจะกำหนดฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เพียงแค่ 3 แห่งเท่านั้นนะครับ ก็คือห้องสมุดคติการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ แล้วก็ไทยเจอร์นอลออนไลน์ครับ และเครือข่ายห้องสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ เนื่องจากสิทธิในการเข้าถึงครับ และข้อจำกัดทางด้านระยะเวลาครับ ขั้นแรกของการทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบนะครับ โดยผมจะทำการตั้งคำถามตามกรอบของ PICO ดังนี้คือ 1. ประชากร population นะครับ คือการรวมกลุ่มของเกษตรกร เช่น กลุ่มเกษตรกร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และสหกรณ์ครับ 2. กระบวนการหรือ intervention ครับ คือปัจจัยอะไรที่มีส่วนช่วยในการพัฒนากลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งและมั่นคงครับ และ 3 กลุ่มเปรียบเทียบหรือ comparison ครับ คือจะไม่มีการเปรียบเทียบในการศึกษาครั้งนี้นะครับ และ 4 ครับ ผลลัพธ์ outcome คือกลุ่มเกษตรกรเกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนครับ กระบวนการสืบค้นในครั้งนี้จะมีการกำหนดเกณฑ์การคัดเข้าครับ โดยงานวิจัยปฐมภูมิที่มีการตีพิมพ์เผยแพร่ทางวารสาร รายงานการวิจัย บทความวิชาการ และวิทยานิพนธ์ครับ บทความวิจัยนั้นจะต้องเป็นบทความวิจัยฉบับสมบูรณ์ครับ หรือ full text ครับ ประชากรกลุ่มเป้าหมายก็คือเกษตรกร สหกรณ์ วิสาหกิจชุมชน และกลุ่มเกษตรกรครับ บทความวิจัยนั้นจะต้องเป็นการวิจัยเชิงปริมาณครับ และบทความที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยความสำเร็จที่ส่งผลกระทบต่อความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรครับ และสุดท้ายนะครับ คือขอบเขตการศึกษาคือประเทศไทยครับ ต่อมานะครับจะมีการกำหนดเกณฑ์การคัดออกครับ ก็คือ งานวิจัยที่ไม่เกี่ยวข้องกับการวัดและปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรครับ ภาษาที่ตีพิมพ์นอกเหนือจากภาษาไทยและภาษาอังกฤษครับ และสุดท้ายครับ บทความวิจัยที่มีการตีพิมพ์ระยะเวลามากกว่า 10 ปีขึ้นไปครับ ต่อไปนะครับจะเป็นกระบวนการสืบค้นนะครับ เป็นขั้นตอนที่เราจะทำการ record ว่าเราได้สืบค้นจากที่ไหน มีการคัดงานวิจัยกี่เรื่อง และเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดครับ มันเหมือนกับเราค่อยๆไปงมเข็มที่มหาสมุทรเลยครับ เราจะต้องอ่านงานวิจัยที่เราสืบค้นมาเนี่ยเป็นร้อยเป็นพัน paper ครับ และคัดไปเรื่อยๆ จนเหลืองานวิจัยที่ตรงตามเกณฑ์ครับ ซึ่งในขั้นแรกผมก็ได้ทำการ search ตามกรอบของ PICO นะครับ โดยได้งานวิจัยมาทั้งหมด 613 เรื่องด้วยกันครับ จากห้องสมุดคัดการ 122 เรื่องครับ ไทยเจอร์นอลออนไลน์ 288 เรื่อง และห้องสมุดเกษตรศาสตร์นะครับ 203 เรื่องครับ และต่อมาครับผมได้ทำการสกรีนชื่อเรื่องนะครับ และบทคัดย่อเพื่อทำการคัดงานวิจัยครับ จนเหลือ 192 เรื่องด้วยกันครับ และสุดท้ายนะครับ ผมจะทำการอ่าน full text นะครับ และคัดตามเกณฑ์การคัดเข้าและคัดออกที่เรากำหนดไว้ขั้นต้นนะครับ จนเหลืองานวิจัยที่นำงานมาทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบในครั้งนี้จำนวน 8 เรื่องด้วยกันครับ ผลการศึกษานะครับ หลังจากที่เราได้คัดงานวิจัยจนเหลือ 8 เรื่องด้วยกันนะครับ เราก็จะทำการสรุปข้อมูลพื้นฐานงานวิจัยที่เราได้สืบค้นมานะครับ โดยอย่างแรกนะครับจะเป็นปีที่พิมพ์นะครับ จะมีปี 2558 จำนวน 2 เรื่องด้วยกันนะครับ ปี 591 เรื่องครับ ปี 2560 1 เรื่องครับ และปี 2563 จำนวน 3 เรื่องครับ และสุดท้ายนะครับจะเป็นปี 2565 จำนวน 1 เรื่องครับ ต่อมานะครับจะกลุ่มตัวอย่างนะครับ เป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับจำนวน 2 เรื่องครับ และกลุ่มสหกรณ์จำนวน 1 เรื่องครับ และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวน 5 เรื่องครับ ขอบเขตการศึกษานะครับ จะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 1 เรื่องนะครับ ภาคเหนือจำนวน 4 เรื่องครับ ภาคกลางจำนวน 3 เรื่องครับ และต่อมาเขาจะเป็นวิธีการสุ่มตัวอย่างนะครับ ไม่พบวิธีการสุ่มตัวอย่างจำนวน 1 เรื่องครับ เก็บจากประชากรทั้งหมดจำนวน 1 เรื่องครับ และไม่อาศัยความน่าจะเป็นจำนวน 1 เรื่องครับ และมีการสุ่มตัวอย่างแบบง่ายจำนวน 3 เรื่องครับ และมีการสุ่มแบบเฉพาะเจาะจงจำนวน 2 เรื่องครับ และผมจะทำตารางสรุปผลการรวบรวมข้อมูลนะครับ หรือว่า Data Extraction Sheet นะครับ จากงานวิจัยทั้ง 8 เรื่องนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถยกมาอธิบายในครั้งนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ผมจึงขออนุญาตนะครับ ยกมาจำนวน 1 เรื่องนะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ โดยในตารางนี้ผมจะทำการสรุปว่าแต่ละเรื่องมีการทำการศึกษาเรื่องอะไร และผลการศึกษาเป็นยังไงครับ โดยเรามาดูในช่องแรกนะครับ จะเป็นชื่อผู้แต่งและปีที่พิมพ์นะครับ และต่อมาครับจะเป็นกลุ่มตัวอย่างและพื้นที่ที่ทำการศึกษานะครับ ช่องต่อไปจะเป็นวัตถุประสงค์ครับ และช่องต่อไปก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ และวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลครับ ต่อมานะครับ ตัวแปรในการวัดระดับความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรนะครับ และอีกช่องก็จะเป็นตัวแปรที่มีความสัมพันธ์กับความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรนะครับ และช่องสุดท้ายก็จะเป็นผลการศึกษานะครับ ต่อมานะครับจะเป็นข้อมูลที่สังเคราะห์ได้จากงานวิจัยทั้ง 8 เรื่องนะครับ โดยผมสามารถสรุปตัวแปรในการวัดระดับความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรได้ 4 ปัจจัยหลักดังนี้ครับ คือ ปัจจัยพื้นฐานส่วนบุคคลนะครับ ประกอบไปด้วย เพศ อายุ ระดับการศึกษา รายได้ต่อเดือน ขนาดพื้นที่ และสมาชิกในครัวเรือนครับ ต่อมานะครับจะเป็นปัจจัยด้านการเป็นสมาชิกของกลุ่มครับ ประกอบไปด้วย ระยะเวลาในการเป็นสมาชิก สถานภาพในกลุ่ม การรับรู้ข้อมูลข่าวสาร และรายได้จากกลุ่มครับ ปัจจัยภายในครับ ประกอบไปด้วยผู้นำกลุ่ม ปัจจัยด้านการผลิต ปัจจัยด้านการมีส่วนร่วมของสมาชิก ด้านการบริหารจัดการ ด้านการตลาด ด้านการเงิน และด้านการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นกับเศรษฐกิจพอเพียงครับ และสุดท้ายคือปัจจัยภายนอกนะครับ คือการสนับสนุนจากรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ต่อไปนะครับจะเป็นปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรนะครับ โดยหมายเหตุก่อนว่า เครื่องหมายดอกจัน1ตัวมีความหมายว่ามีความสัมพันธ์เชิงบวกครับ และเครื่องหมายดอกจัน2ตัวมีความหมายว่ามีความสัมพันธ์เชิงลบครับ โดยในแผนภูมินี้นะครับ จะเห็นว่าผมได้สรุปผลจากการศึกษาว่างานวิจัยของท่านใดบ้างนะครับ จาก 8 เรื่องครับ ที่ได้ศึกษาแล้วตัวแปรนั้นๆนะครับ มีความสัมพันธ์กับความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรครับ โดยผมจะทำการแปลผลในสไลด์ต่อไปครับ โดยเรามาเริ่มจากปัจจัยพื้นฐานส่วนบุคคลก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ อายุนะครับ อายุจะเป็นเพียงปัจจัยเดียวนะครับ ที่มีความสัมพันธ์เชิงลบนะครับ จากปัจจัยทั้งหมดครับ พบว่ายิ่งอายุน้อยนะครับ ก็จะมีผลิตภาพที่สูงนะครับ และสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้มากกว่าเกษตรกรผู้สูงอายุครับ ต่อไปนะครับจะเป็นระดับการศึกษาครับ มีความสัมพันธ์เชิงบวกครับ พบว่าเกษตรกรที่มีระดับการศึกษาสูงนั้นครับ จะมีความกระตือรือร้นในการศึกษาค้นคว้า และสามารถเรียนรู้และเข้าถึงการใช้เทคโนโลยีได้มากกว่าเกษตรกรที่มีระดับการศึกษาต่ำครับ ต่อไปนะครับจะเป็นขนาดพื้นที่นะครับ พบว่าในช่วง 1-50 ไร่นะครับ ขนาดพื้นที่ที่เพาะปลูกที่ใหญ่นะครับ จะมีความสัมพันธ์กับผลผลิตต่อไร่ที่สูงครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งส่งผลต่อความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรครับ ปัจจัยด้านการเป็นสมาชิกของกลุ่มนะครับ จะประกอบไปด้วยระยะเวลาในการเป็นสมาชิกนะครับ พบว่าระยะที่เวลาที่เพิ่มขึ้น จะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้สมาชิกของแต่ละคนเข้าใจในกระบวนการบริหารจัดการการดำเนินงานของกลุ่ม และสามารถนำไปแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ครับ ต่อไปครับจะเป็นปัจจัยภายในนะครับ ประกอบไปด้วยปัจจัยด้านผู้นำนะครับ พบว่าผู้นำที่มีคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการ มีการมองการไกล มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และการทำเพื่อส่วนรวมนะครับ ก็จะทำให้กลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งและยั่งยืนครับ ปัจจัยด้านการผลิตนะครับ พบว่าการบริหารจัดการการผลิตจะช่วยส่งผลต่อความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรนะครับ ที่จะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตในเวลาเดียวกันครับ 3 นะครับ ด้านการตลาด พบว่ากลุ่มใดที่มีการตลาดที่ดีนะครับ ย่อมทำให้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งจำหน่ายได้มากครับ การมีตลาดที่รองรับในการรับซื้อผลผลิตของเกษตรกร ก็จะทำให้เกษตรกรสามารถผลิตสินค้าตามกำลังการผลิตสูงสุดได้ครับ และสามารถขายสินค้าได้ครับ 4 นะครับ ด้านการเงินครับ พบว่าการบริหารจัดการการเงินนะครับ จะต้องมีการจดบันทึกการบัญชี และทบทวนบัญชีก่อนนำไปใช้ประโยชน์นะครับ เพื่อไม่ก่อให้เกิดภัยภาวะหนี้สินของกลุ่มเกษตรกรครับ 5 นะครับ ด้านการมีส่วนร่วมของสมาชิกนะครับ พบว่าการที่สมาชิกได้ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ การเปิดโอกาสให้สมาชิกแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ และประสบการณ์ภายในกลุ่มนะครับ ส่งผลให้เกิดความเข้มแข็งของกลุ่มนะครับ 6 นะครับ ด้านการบริหารจัดการกลุ่ม พบว่าการที่กลุ่มมีการวางแผนการดำเนินการต่างๆนะครับ มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนครับ มีเครื่องมือและอุปกรณ์ในการดำเนินกิจกรรมนะครับ อย่างเหมาะสมก็จะก่อให้เกิดความเข้มแข็งของกลุ่มนะครับ 6 ครับ ด้านการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นกับเศรษฐกิจพอเพียง พบว่าการที่นำภูมิปัญญาท้องถิ่นและหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการผลิตการตลาด จะทำให้กลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งและยั่งยืนครับ และปัจจัยภายนอกนะครับ จะประกอบไปด้วย การสนับสนุนจากรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ พบว่าการให้ความรู้ การอบรม การสนับสนุนจากปัจจัยการผลิต และการสร้างระบบข้อมูลการสนับสนุนจากองค์กรภายนอก เพื่อสามารถนำไปปฏิบัติ ซึ่งสามารถสร้างกลุ่มเกษตรกรที่มีความเข้มแข็งมากขึ้นครับ และความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆ เป็นเงื่อนไขที่สำคัญในการสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นข้อเสนอแนะนะครับ การนำไปใช้ในการติดตามและประเมินผล ควรศึกษาปัจจัยอื่น ๆ ที่ใช้ในการสร้างเกณฑ์ หรือตัวชี้วัดในการติดตามและประเมินผลเพิ่มเติมจากการทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบครั้งนี้ ให้มีความเฉพาะเจาะจงในแต่ละโครงการ และเพื่อให้มีความเหมาะสมกับประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างที่จะทำการติดตามและประเมินผลนะครับ เช่น ปัจจัยด้านประสบการณ์นะครับ ปัจจัยภายนอกเกษตรกร ปัจจัยด้านครอบครัวเป็นต้นครับ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่ได้มีการจัดทำสหกิจศึกษาในครั้งนี้ ที่ทำให้ผมได้รับประสบการณ์จริง และสามารถนำไปใช้ได้ในอนาคตครับ ขอจบการนำเสนอผลเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ